สวัสดีครับเสี่ยคิวมาแล้วครับ นี่ครับผมอุปกรณ์วัดค่า pH ที่เสี่ยให้ผมไปหามา
นี่อะไรของแกเนี่ย
อ้าว นี่มันก็กระดาษลิตมัสไงครับเสี่ย
อุ้ยนี่มันโรงงานนะไม่ใช่ทำโครงงานวิทยาศาสตร์เด็กประถมที่ว่าให้ลือไปเอาอ่ะมันเครื่องนี้
เครื่องอะไรอะครับ Vincent Non-Glass Effect pH Electrode ฮะ เครื่องอะไรครับเสี่ย
งงเลยสิครับ ก็เนี่ยคือเครื่อง Vincent Non-Glass East Fed pH Electrode เป็นแท่งเซ็นเซอร์ probe สำหรับวัดค่าความเป็นกรดด่างแบบไร้กระเปาะแก้ว วัดได้แม่นยำ ผลลัพธ์นิ่งได้รวดเร็วมาก ใช้กับมิเตอร์เดิมได้ทันที ใช้งานในสภาวะต่างๆ ได้ดีมาก เหมาะสำหรับใช้ทั้งในงานวิจัยและในภาคอุตสาหกรรม และยังเก็บแห้งได้ไม่ต้องแช่ในสารละลายเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ทันสมัยขนาดนี้เลยเหรอครับเสี่ยนี่เสี่ยนำเข้าจากต่างประเทศอีกแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้คนไทยเราอ่ะไม่แพ้ชาติใดในโลกเครื่องเนี้ยสวทช.เขาคิดค้นบริษัทวินเซนต์จำกัดน่ะนำเทคโนโลยีไปพัฒนาแล้วก็ผลิตออกจำหน่ายถูกกันตั้งครึ่งนึง
โอ้
จะเลือกไปเอาเครื่องนี้มาให้ว่าด่วนๆเลย
ได้ครับเสี่ยครับงั้นผมไปเลยนะครับเออรีบไปด่วน
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย